Action สวัสดีครับคุณผู้ชมครับพีพัทยานะครับ เข้าครัวทำกับข้าวกินเองครับคลิปนี้นะครับก็ กลับจากสวนบ้านพีพัทยานะครับ กลับมาถึงบ้านก็หิวข้าวนะครับก็ไม่รู้อะไรนะครับนี่ก็มีข้าว นะครับนี่เป็นข้าวถ่ายรูปนะครับ ข้าวกล้อง เล่นมุกหน่อย ข้าวกล้องนะครับซึ่ง ก็หุงแต่เมื่อวานแล้วนะครับเหลือ นะครับก็จะมาทำเป็นเมนูข้าวผัดฮอทดอกใส่ไข่แล้วกันนะครับซึ่งฮอทดอกก็ผมเอามาเฉพาะแค่5ชิ้นนะครับก็จะหั่นเป็นเฉียงๆแล้วกันนะครับหั่นอย่างนี้นะครับ มีตั้งกล้องนะครับอาจจะไม่ได้เห็นตอนที่หั่นผมถนัดซ้ายอาจจะมืดนิดนึงนะครับ นี่นะครับ เคยเห็นคุณภรรยาทำนะครับก็ จำเอาไว้นะครับแล้วก็มาลองทำกินนะครับ นี่ครับเป็นพ่อบ้านยุคโควิดนะไม่ต้องออกไปไหนนะครับ ใส่ฮอทดอกเยอะหน่อยก็แล้วกันเพราะข้าวเยอะนะครับ กะว่ากินตอนถึงตอนเย็นเลยว่างั้นนะครับ นี่นะครับ พอหั่นได้แล้วนะครับ นี่5ชิ้นนะครับ จะทำยังไงดีเนาะนี่นะเสร็จแล้วครับนะครับ เสร็จละ5ชิ้นเปิดแก๊สเลยครับ นี่ครับ เปิดไฟ ใส่น้ำมันสักหน่อยครับ อันนี้ผมก็ผัดแบบง่ายๆนะครับไม่ต้องหากระเทียมไม่ต้องหาอะไรนะครับ มีซอสไว้สักหน่อย มา แล้วก็น้ำปลา ฟ้าบนะครับ เครื่องปรุงเตรียมเอาไว้นะครับไม่ต้องไปเดินไกลนะครับเพราะเรา ข้าวนะครับ ใส่น้ำมันไม่ต้องเยอะนะครับ หลังจากเปิดแก๊สแล้วก็นี่เลย กัวโป้งก็คือเคาะไข่นั่นเอง ใส่เข้าไป ยังไม่ต้องร้อนกันอะไรหรอก2 ฟองแล้วกันนะครับ เป็นพ่อครัวสมัครเล่นนะครับแล้วก็วี ผัดนี่ไปพร้อมเลยก็ได้นะครับแต่ทำให้ไข่สุกก่อน โอเค ใส่ฮอทดอกไปเลยครับ ผัดให้ฮอทดอกมันสุกนะครับ ถ้าเป็นกุ๊กก็ต้องเป็นทางนี้ นี่ครับ ขมงชงเชงนะครับ จริงๆก็เราก็จะใส่น้ำปลาไปเลยตอนนี้ก็ได้นะครับให้มันเข้าเนื้อแล้วแต่เรานะครับ อันนี้เป็น ด้นๆเดาๆเอานะครับ อันนี้ใส่ เข้าไป <laughs> ให้มีรสชาติกลิ่นมาแล้วนะครับ อันนี้คือผัดสักครู่หนึ่งนะครับ ให้ฮอทดอกมันสุกนะครับ เป็นไงครับน่ารับประทานไหมครับ ยกกระทะโชว์เลยนะครับ แล้วก็ได้ที่แล้วก็ใส่ข้าวเข้าไปเลย ช่วงนี้ก็รีไฟหน่อยก็ได้ครับ มันจะได้ไม่นี่นะครับ คลุกให้มันเข้ากันนะครับ ไม่มีผักใส่ครับ <laughs> เป็นข้าวผัดเด็กไปแล้วกันนะครับ ถือว่าเป็นการอุ่นข้าวไปในตัวนะครับ ทำข้าวผัดฮอทดอกใส่ไข่นะครับง่ายๆนะครับไม่มีก็ต้องไม่ต้องมีกระเทียมนะครับแล้วแต่นะครับ ไม่ต้องมีผักใส่เลย เนี่ยนะตอนนี้ก็เราใส่ซอสเพิ่มไปก็ได้ครับนี่คือซีอิ๊วขาวนะครับก็ต้องใส่ไปนิดนึงข้าวมันจะได้มีรสชาติสักนิดนึงนะครับ ผมไม่กินเค็มนะครับผมใส่น้ำปลาไปละก็โอเคละ กลิ่นเริ่มมาแล้วครับ ครับเห็นไหมฮะน่ารับประทานไหมครับ ว้าว ต้องทำแบบนี้ <laughs> ปกหมด ให้มันมีความสุขนะครับชิมนิดนึงครับ โอเคเลย เลยกับปกอ่ะ โอเคเลย กำลังดีเลยครับขนาดนี้กินง่ายๆครับ เดี๋ยวผมจะเอาน้ำตาลทรายสักนิดหนึ่งตัดหวานนะครับเดี๋ยว น้ำตาลทรายเข้าไป ครับ แล้วก็ผมกินพริกผงพริกเผ็ดนิดนึง ใส่พริกผงเข้าไป ตีพอง ตีลี ใส่เข้าไปเลยครับมันจะได้มีรสชาติ ทั้งหวานทั้งเผ็ดนิดๆนะครับ แค่นี้แหละ แล้วก็คลุกหน่อย หอมเชียว ตอนนี้ผมเปิดไฟเบาๆนะครับ แค่นี้แหละครับง่ายๆนะครับ ชิมฮอทดอกซิว่าสุกหรือยัง เป็นไงเป็นไง นี่เลยปิดแก๊สได้แล้ว นี่นะครับได้ตัก กินเลยอีกจานก็ไว้มื้อเย็น นี่ครับ เป็นไงครับ ง่ายๆเองนะครับก็ลองเข้าครัวแล้วทำกับข้าวกินเองเหมือนผมนะครับ ไว้เจอกันคลิปหน้าขออนุญาต สวาปามข้าวผัดฮอทดอกใส่ไข่ก่อนนะครับ บ๊ายบาย